สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Teacher Nin นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนรู้ไหมเนี่ย มีต้นไม้ด้วย นี่เราอยู่ที่ เราอยู่ที่อู่เสี่ยอั๋นนะคะ มาดู น้องนมเย็นนะคะ คิดชื่อนานไปหน่อย มาดูน้องนมเย็นค่ะ มาดูว่าวันนี้ที่อู่ทำไปถึงไหนแล้วนะคะ แล้วก็ใกล้เสร็จหรือยังนะคะ ได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว แล้วก็เหลืออะไรบ้างนะคะ ที่ยังไม่ได้ทำนะคะ เดี๋ยวพาไปดูค่ะ ก็คนไหนที่เข้ามาดูแล้วนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe กดกระดิ่งนะคะ เป็นกำลังใจให้กับช่อง Teacher Nin ด้วยนะคะ โอ้ย ลมเย็น แต่วันนี้ไม่หนาวเท่าวันก่อนนะคะ วันนี้อากาศเริ่มดีขึ้น ลมเย็นๆนะคะ ทำงาน ช่างทำงานแบบสบายๆนะ ไม่ร้อน อุ๊ย ทำไมหัวฟู เดี๋ยวพาไปดูแล้วกันเนาะ นี่ค่ะ อันนี้จันเจ้าแอร์ก็มาทำแอร์ให้กับคันสีขาวนะคะ
แปะเสาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ไม่ได้เจาะมีเบรก ทำให้ติดรับเลย
นี่ พามาดูภาษาญี่ปุ่น ตรงเนี้ย เห็นไหมคะ มันเป็นรูปหัวใจด้วยนะ ไม่รู้ว่ามันแปลว่าอะไรเนาะ มันมีหัวใจด้วย รักนะ รักนะ จุ๊บจุ๊บ อันนี้ก็หนูไม่ได้มานะ ไม่ได้มาหลายวันแล้ว อันนั้นแสดงว่าป้ายไฟน่าจะยังไม่มานะคะ แล้วก็มีอะไรเปลี่ยนแปลง ตอนนี้หาไม่เจอ เจอแต่ว่าแปะเลสแล้ว แค่นั้นเอง ดูสิเงาหรือเปล่า อันนี้เอาไว้ให้ส่องกระจก รู้สึกแดง โดนแมส เป็นสิวเลย <laughs> เงามาก สอง ฝั่งนี้แปะเสร็จแล้ว ไปดูฝั่งนู้น ฝั่งนี้ก็แปะเสร็จแล้วนะคะ เหม็น คันสีเทากำลังใส่ไฟ หม้อยังสะอาดอยู่นะ บันได โอ้เขากำลังแกะ เดี๋ยว โอ้นี่เขาเอามาใส่อันนี้มาใส่แล้วที่ กันไฟ เรากำลังแปะสติกเกอร์ 3M
ไม่มีมา
บังแดดให้เสี่ยอั๋น น่าจะหายร้อนแล้วแหละ บังแดดให้ อันนี้วิธีการแปะ แผ่นเลสนะคะจะต้องใช้สติกเกอร์ ไม่ใช่ กาว
เช้าอย่างไรเช้าอย่าง ฮะ เอาไว้ใส่ผลไม้วะ
บอกเขาสิว่าไปซื้อร้านขายผลไม้ เสี่ยอั๋นบอกว่าคนโทรมาให้ทำกระเช้าให้เต็มเลย
ใช่แล้วนมเย็นเนี่ยเอาทำกระเช้าไว้ใส่มะม่วงใช่ไหมเวลาขี่ผ่านต้นมะม่วง
ใช่
ใส่ เอาใส่ไปเลย
นี่ก็วิธีการแปะเนาะ
คนโทรมาสั่งกระเช้า
ต้องใช้กาวสองหน้านะคะ 3M ต้องแปะแบบขนาดนี้เลยนะเพราะไม่งั้นกลัวมันไม่อยู่ อันนี้ต้องพิถีพิถันหน่อยนะคะ ฮะ ฮะ อยู่ข้างนอกไม่ร้อนแต่เข้ามาในนี้ร้อน
ใส่เหมือนช้างเกียร์เป็นลิง
บังแดดบังแดด ใช้ กาวสองหน้า 3M เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
เพื่อน
ยิ่งแผ่นใหญ่ๆอ่ะ
มีอะไรก็ค่อยๆคุยกันนะแบงค์ มึงอย่าทุบแรงว่ะเดี๋ยวกลัวไปร้อนคืนกลัวมึงมาทุบกูอีกทำไง
ถ้าไม่ติดเยอะ เดี๋ยวมันก็ไม่อยู่อีกคือต้องไม่ให้มันมีรู ให้น้ำเข้า อย่าให้ น้ำมันเข้าไปได้
ทีหลังช่างไอ้วันที่นั้นเราเดินมาได้ไหม คือนั่นก็ร้อนเลยเขาไม่กล้านอนเลยเขากลัว
เดี๋ยวรอดูตอนที่เขาไปแปะแล้วกันนะคะ พี่ อันนี้รถพี่เหรอ ไม่ใช่พี่มาจับรถเขาทำไม เดี๋ยวรถเขาบูบเอามือออก ดูเขาแปะ ไปก็จะเป็นขั้นตอนการแปะนะคะ แปะเสร็จแล้วก็ต้องทุบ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  ให้มันแน่น แล้วเดี๋ยวค่อยลอกสติกเกอร์สีขาวออก ก่อนจะแปะเราก็ต้องเช็ดทำความสะอาดก่อนนะคะแล้วเราก็ค่อยแปะ เนี่ยดูกระจก เอาอะไรมาน่ะ เพื่อ สวยตรงไหนน่ะ
มีกี่แผ่น
อันเดียว
ได้มาอันเดียว
ติดตรง
ไม่ต้องแกะสติกเกอร์ออกก็ได้นะเนี่ย
อะไรนะ
ไม่ต้องแกะสติกเกอร์ออก มันเข้ากับรถเลยข้างหน้ามันเป็นสีขาว
กับประตูใช่ไหมล่ะ
ใช่ แกะแล้ว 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 กรีดร้อง ก็ประมาณนี้นะคะ ก็แปะเลสแปะดูก่อน ถ้ามันไม่เข้า ก็เดี๋ยวค่อยเอาสติกเกอร์แปะสีขาวให้มันเป็นเหมือนกับข้างหน้า น่าจะเข้าแหละ อ๋อ เขาแปะสติกเกอร์นี้แค่นี้ คลีน ดีเซล ฮีโน่ สติกเกอร์แค่นี้ ก็ได้อยู่ ก็ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้แหละ โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์นะคะ กด Subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้กับช่อง Teacher Nin ด้วยนะคะ โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์นะคะ กด Subscribe กดกระดิ่งนะคะ เป็นกำลังใจให้กับช่อง Teacher Nin ด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวมีคลิปใหม่ๆมาให้ดูอีกนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ